จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อบอกบ้านของเขาจักหน่อยฮะ
โอ้ยขอหน่อยครับสองหน่อย
บ่ น้อยสุดท้าย72 76เขาปกติกับ VIP เห็นบ่พ่อ
ครับ
เขาหน่อยเขาหน่อยเอาบ่เป็นหยัง
ช่างก็ไปเขาเล่านำไม่หรอกว่า
จ้า63เออเขาเล่า63เนาะ63ก็22เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะ เข้าหน่อย บ่เป็นหยังไปต่อเพราะว่าเล่าเพิ่นก็เข้าอยู่ ไปต่อไปต่อไปต่อ วันที่6อังคาร ฮานอย เลขลับตัวใดพ่อจ๋า
3 4 5 6 7
3 4 5 6 7ตัวประกบ8 9 0 1 2จับคู่บนล่าง38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 62 78 79 70 71 72เลขวินตัวใดพ่อ
613แม่นบ่614
6 ตัวใดก็พ่อ
61 6 61340ติ
วันอังคาร
อันอังคาร61340
61340ระวัง6กับ1 ระวัง6กับ1
เอ้ย ไปแล้ว
เราขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ จ้า ขออนุญาตทบทวนตัวเลขฮานอยประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรม ใส่ได้ตั้งแต่ เช้าจนฮอดแลงจนฮอด6 ทุ่มนะคะ เลขหลักมื้อนี้นะคะมี3 4 5 6 7ตัวประกบ8 9 0 1 2จับคู่บนล่าง38 39 30 31 32 48 49 40 41 42 58 59 50 51 52 68 69 60 61 62 78 79 70 71 72นะคะ เลขวิน6 1 3 4 0ตัวระว่างคือ6กับ1อันนี้คือตัวเลขแนวทางขอบจักรวาลของพ่อพรมเนาะค่ะเนาะ ใส่ได้ทุกหวยภายในมือนี้นะคะ เน้นน้อยมือแรงสี่หาน้อยตั้งแต่กาชาดเป็นต้นไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้เพราะว่าสิเป็นน้อยสามัคคีมันได้เบิดซุแนวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้เบิดซุแนวนะคะเอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC ถ่ายคลิปบ่
ครับมันก็เขาน้อยแล้วผมว่า มันก็รู้ตัวว่ามันเขาน้อย มันก็ไปเขาเล่าทำอยู่ วันนี้ก็ได้ วันนี้ก็ตะเขาวันอังคารนี่เขาดีอยู่นะ6กับ1ตะเขามาดีอยู่ที่ ถ้าเป็นพุทธคนนี้ วันนี้ก็ที่เขาเบิดทุกน้อยแล้วว่าบนรางอาจจะบนรางวัดก็ได้ เพราะเขาเรียนได้เบิดทุกอันทุกแนว ถ้าตื่นขึ้นผมละ ถ้าเจ้าไปหอดกำเล่นได้เบิดผู้ใดเอาไปเล่นหยังก็เล่นได้เลย นะครับ มือเขาดีมือเขาบ่ดีหรอว่าแต่ว่าเขาดีในช่วงหลายก็ได้ เขาหน่อยก็บ่มีหลายมือดอกมันก็มาคือเก่านั่นล่ะ ผู้เล่นก็รู้จักทางมันให้ดอกไปเร็วก็มาเร็ว คือเก่า ครับผมยังหลายเรามีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อขอกราบขอบคุณพ่อหลายๆเนาะตัวเลขแนวทางขอให้เฮงๆปังๆเขาบนล่างนะคะพ่อนะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเล่าพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ